รักษาโรค ด้วยตัวเอง วันนี้เรา จะคุยกันถึงเรื่อง โรคความดันเลือดสูง การจะทำให้มัน หายหรือมันลงเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ที่ตัวเราเองนะการรักษาความดันขั้นต้นเป็นเรื่องของตัวเราเองนะฮะ อันที่หนึ่งก็คือ เรื่องน้ำหนักตัวก่อนนะฮะ เมื่อเป็นความดันสูง ต้องให้ตัวเอง น้ำหนักปกติค่อนมาทางผอมโรคอ้วนทำให้ความดันสูง ท่านต้องลดน้ำหนักก่อนสมมุติว่าท่านเป็นโรคอ้วนท่านลดน้ำหนักไปได้ สิบกิโลความดันตัวบนท่านจะลดลงยี่สิบมิล อันที่สองท่านต้องเปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนยังไงอาหารลดความดันก็คืออาหารที่มีส่วนของพืชผักผลไม้เยอะผลไม้วันละห้าเสิร์ฟ บวก ผักอีกวันละห้าเสิร์ฟนั่นคืออาหารลดความดันนอกจากจะกินพืชเป็นหลักแล้วผมอยากจะแนะนำให้สนใจนิดหน่อยว่าพืชบางชนิดมันลดความดันได้โดดเด่น flaxseed beetroot celery ถ้าท่านเปลี่ยนอาหารได้สำเร็จนะฮะความดันท่านตัวบนเนี่ยจะลดลงไปอีก สิบสี่มิลวิธีรักษาความดันสูงอันที่สามก็คือการออกกำลังกายถ้าต้องออกหนึ่งแบบแอโรบิกแอโรบิกก็คือเคลื่อนไหวตัวเองยังไงก็ได้นะให้ ให้มันมีความเหนื่อย เป็นเวลาสักครึ่งชั่วโมงสัปดาห์สักห้าครั้งอันที่สองท่านต้องเล่นกล้ามเล่นกล้ามก็คือฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อสัปดาห์นึงสักสองครั้งนะ อันนี้สำหรับคนทั่วไปสำหรับคนสูงอายุต้องมีแถม <laughs> ฝึกการทรงตัวอันนั้นคือหลักการออกกำลังกายมันจะทำให้ความดันตัวบนท่านลดลงมาได้อีก เก้ามิลก็เยอะนะเยอะมากนะฮะ อันที่สี่ก็คือ การลดเกลือในอาหารเกลือในที่นี้หมายถึงเกลือโซเดียมนะท่านต้องหัดเป็นคนที่กินอาหารจืดสนิท แล้วทำอย่างนี้ความดันเลือดตัวบนก็จะลดลงไปอีกแปดมิลนะฮะคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ผมแนะนำว่าเลิกซะ <laughs> ง่ายสุด <laughs> ความเครียดเนี่ยทำให้ความดันขึ้นนะฮะ ถ้าเครียดเฉียบพลันก็ขึ้นชั่วคราว ถ้าเครียดเรื้อรังความดันก็ขึ้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้น การ จัดการความเครียดก็เป็น เป็นสิ่งที่พึงทำนะฮะแน่นอนนะฮะถ้าทำยังไงความดันก็ไม่ลงต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบตัวบนเนี่ย แนะนำให้ไปหาหมอ การบริหารยา จะทำยังไง หลักการก็คือ ตัวรักษาความดันเลือดสูงไม่ใช่ยานะยาไม่ได้ทำให้ท่านหายจากความดันเลือดสูงนะท่านจำให้ดีนะยาแค่ลดความดันท่านลงได้ชั่วคราวแล้วร่างกายนี้จะปรับตัวสู้กับยา ขณะที่ใช้ยาท่านจะต้องทำสี่อย่างอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะเพื่อจะพยายามให้ความดันมันลงนั่นเป็นการรักษาของจริง แล้วความดันมันลงท่านก็ลดยา โอเคผมจะสรุปนะอันที่หนึ่งการรักษาตัวเองสี่อย่าง ลดน้ำหนักออกกำลังกายเปลี่ยนอาหารกินพืชเป็นหลักพืชผักผลไม้เยอะๆวันหนึ่งเป็นถาด ลดเกลือให้เหลือจืดสนิทสี่อย่างทำสี่อย่างนี้พอไม่ต้องใช้ยา
Mega We Care.